สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับประเด็นน้องโอกับแฮกเกอร์ตี้ครับ หลังจากที่น้องโอโดนแฮกเกอร์ตี้น็อกไปเพียงยกที่หนึ่งครับ และก็เสียแชมป์รุ่นแบนตัมเวทมวยไทย ไปอยู่กับมือของทางด้านแฮกเกอร์ตี้ครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักเลยครับของแฟนหมัดแฟนมวยชาวไทยครับที่เรียกร้องครับ อยากให้มีการรีแมตช์คู่นี้เกิดขึ้นจังเลยครับ และก็มีประเด็นร้อนแรงครับ ทางด้านน้องโออยากรีแมตช์ครับแฮกเกอร์ตี้ก็โพสต์ว่าโอกาสคือศูนย์ครับโอ้โหแฮกเกอร์ตี้มาพูดแบบนี้ครับแฟนหมัดแฟนมวยชาวไทยลุกฮือเลยครับ หูร้อนออกตามๆกันครับ อยากให้รีแมตช์เหลือเกินครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูประเด็นรายละเอียดกันก่อนครับ ว่าทำไมน้องโอถึงคู่ควรที่จะได้รับการรีแมตช์ผ่านโลกโซเชียลครับ ช่วยกันผลักดันอยากให้เกิดคู่นี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนครับ ว่าน้องโอทำไมถึงคู่ควรได้รีแมตช์ครับ น้องโอเองครับควรได้แก้มือครับ ชกมา ห้า ปี แพ้แค่ไฟต์เดียวเท่านั้นครับ ป้องกันแชมป์ได้ยาวนานที่สุดถึง เจ็ด ครั้งครับ เป็นคนแรกที่น็อกเอาท์คู่ต่อสู้หมดทั้ง ranking ครับ และก็เป็นคนที่ทำสถิติน็อกผู้ท้าชิง ห้า คนรวดครับ เป็นระยะเวลา ห้า ปีที่ไม่แพ้ใคร ชนะ สิบ ไฟต์รวด ไฟต์ที่ สิบเอ็ด โดนปิดเกมเพียงแค่ยกแรกครับ เสียแชมป์โลกไปแบบช็อกโลกให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับสำหรับน้องโอครับ โอ้โห ห้า ปีมาเนี้ยครับ ป้องกันแชมป์ได้ตลอดครับ มาสะดุดแพ้เพียงครั้งเดียวคือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ คือผู้ที่เลือกจะปีนเวทหนีรถถัง และก็ซุปเปอร์เล็กในเวทฟลายเวทนี้ไปครับ เพื่อไปหาชัยชนะไฟต์ใหม่ครับ จากแบนตัมเวทครับ แล้วก็เป็นที่สำเร็จครับ ขึ้นไปชิงเข็มขัดกับน้องโอครับ แล้วก็หักเข็มขัดมาครองเป็นของตัวเอง คือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ เรามาฟังแฟนมวยกันดูครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องที่จะให้น้องโอได้รีแมตช์กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในการชิงแชมป์มวยไทยในอนาคตครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งเลยครับ การแก้มือมันแก้ได้ แต่ต้องไปสร้างผลงานมาก่อนอย่างน้อยๆ ก็ สองถึงสาม ไฟต์ถึงจะมีโอกาสมาแก้มือครับ ท่านต่อมาบอกว่าเห็นด้วยครับ วันนั้นเวทีจะลุกเป็นไฟแน่ๆครับ ตอนนี้ผมคิดว่าให้น้องโอแก้มือก่อนครับ เหมาะสมที่สุดแล้วครับท่าน ท่านต่อมาบอกว่าตอนนี้แฮกเกอร์ตี้เขามองข้ามไปตะวันฉายแล้วครับ ถ้าจะแก้มือก็ต้องรอหน่อยนะครับ ฟิตแล้วเก็บ สองถึงสาม ไฟต์รอได้เลยครับ ได้แก้แน่นอนครับน้องโอ ท่านต่อมาบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ น้องโอควรได้แก้มือครับกับแฮกเกอร์ตี้และครั้งนี้ผมมั่นใจนะครับ ว่าน้องโอจะเอาชนะได้ครับ ท่านต่อมาบอกว่าแก้มือก่อนครับ ถ้าผ่านได้อีกครั้งจะไปเจอกับใครก็เจอไม่ว่าครับ ควรให้โอกาสน้องโอแก้มือก่อนครับ ท่านต่อมาบอกว่าน้องโอคือสร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆนะครับสำหรับคนเป็นแชมป์ควรให้โอกาสเขากลับมารีแมตช์สร้างชื่อเสียงอีกครั้งครับผม ท่านต่อมาบอกว่าน้องโอกลับมาใหม่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ เป็นกำลังใจที่ผ่านมาทุกไฟต์ครับ สู้ๆครับน้องโอ ท่านต่อมาบอกว่าใจเย็นๆก่อนครับน้องโอแฮกเกอร์ตี้มันฟิตข้ามรุ่นมาต่อยเลยนะครับพักก่อนครับน้องโอท่านต่อมาบอกว่าวันนั้นพลาดนิดเดียวเองครับถ้ามีรอบสองน้องโอจะระวังมากขึ้นครับยังไงก็คิดว่าน้องโอมีโอกาสชนะแน่นอนครับถ้าเจอกันครั้งหน้าครับท่านต่อมาบอกว่าแฮกเกอร์ตี้คุณป้องกันแชมป์ในรุ่นนี้ให้ได้ก่อนชนะในรุ่นนี้สักสองไฟต์แล้วคุณค่อยข้ามไปชกรุ่นเดียวกับตะวันฉายมันจะเป็นมาตรฐานที่ดีครับถ้าเก่งจริงรอได้ครับป้องกันกับน้องโอให้ได้ก่อนกับรถถังให้ได้ก่อนครับกับซุปเปอร์เล็กให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเจอตะวันฉายครับต้องมีมาตรฐานชนะแล้วย้ายชนะแล้วย้ายข้ามรุ่นข้ามไปข้ามมาเพื่อให้ดูว่าตัวเองเก่งแบบนี้ก็ไม่เอานะครับท่านต่อมาบอกว่าโดนน็อกยกแรกจะให้แก้มือเลยบ้าเปล่าครับถ้ามวยครบห้ายกแล้วแบบคาใจอย่างว่าไปอย่างครับสมมุติแฮกเกอร์ตี้โดนน็อกยกแรกคงจะแบบว่าให้ชิงใหม่ครับท่านต่อมาบอกว่าวันนั้นถ้าน้องโอไม่พลาดก่อนครับผมว่าน้องโอมีโอกาสชนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับวันนั้นท่านต่อมาบอกว่าแฮกเกอร์ตี้น่าจะมีเกรงครับเพราะทรงมวยเป็นรองครับแค่ได้จังหวะเฉยๆแก้มือมารอบนี้แฮกเกอร์ตี้ก็แฮกเกอร์ตี้เถอะครับโดนแน่ครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าเห็นด้วยครับควรให้น้องโอแก้มือครับแต่ตอนนี้อยากให้ขึ้นชกเรียกฟอร์มสวยๆสักแมตช์ก่อนครับคิดถึงอยากชมน้องโอแล้วครับท่านต่อมาครับสมควรอย่างยิ่งครับแฮกเกอร์ตี้แพ้น็อกรถถังเสียเข็มขัดยังได้แก้ทันทีเลยครับน้องโอก็สมควรได้แก้มือทุกประการทั้งปวงครับท่านต่อมาบอกว่าแฮกเกอร์ตี้มันดังแล้วครับคนจองกฐินเพียบครับบอสชาตรีก็เอากระแสครับผมเข้าใจต้องได้แก้มือแน่ครับแต่นานหน่อยนะครับสู้ๆครับน้องโอท่านต่อมาบอกว่าครับถ้าแพ้คะแนนได้แก้มือแน่ๆครับแต่แพ้น็อกมาคงต้องไต่อันดับอื่นๆที่รอชิงได้ก่อนครับสักหนึ่งไฟท่านต่อมาบอกว่าตามกติกาต้องมีโอกาสรีแมตช์ครับใครๆก็พลาดกันได้ใช่ว่าแพ้แล้วแพ้เลยครับเสียดายน้องโอรักษาแชมป์ได้สวยสดงดงามมาตลอดครับแค่ครั้งเดียวเห็นเงียบไปเลยครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าน้องโอน่าจะดูร่างกายสักไฟก่อนนะครับเพื่อขยับทำร่างกายให้ firm กว่านี้ครับไม่ต้องรีบครับน้องโอได้ชิงแน่นอนครับท่านต่อมาบอกว่าแต่ความคิดเห็นคือน้องโออายุมากแล้วครับแฮกเกอร์ตี้ก็เก่งขึ้นมากครับน้องโอเสียเปรียบรูปร่างด้วยครับน่าจะสู้แฮกเกอร์ตี้ไม่ได้เจอซุปเปอร์เล็กก่อนหรือรถถังแฮกเกอร์ตี้มันหนีไม่อยากเจอสองคนนี้อยู่แล้วครับน้องโออายุมากแล้วครับแฮกเกอร์ตี้ก็เลยไม่กลัวน้องโอครับแต่จริงๆน้องโอต้องทำฟอร์มขึ้นมาใหม่ครับถูกต้องแล้วครับเพราะโดนน็อกยกแรกด้วยครับท่านต่อมาบอกว่ามวยเพิ่งถูกน็อกและน็อกยกแรกด้วยครับความมั่นใจมันหายไปครับควรต่อยอีกสักไฟชนะแบบใสๆค่อยกลับมาชิงตามหลักต้องเป็นแบบนั้นครับผมท่านต่อมาบอกว่าเห็นด้วยครับแต่กฎของ ONE คือยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับต้องทำตามกฎหรือเปล่าครับเห็นหลายๆคนก็เหมือนกันครับต้องไต่อันดับขึ้นมาใหม่ครับผมท่านต่อมาครับโอกาสแก้มือทางผู้จัดเขาให้จัดให้อยู่แล้วครับแต่เขาคงรู้ว่า มวยมันสู้กันยังลำบากตอนนี้ครับ ทั้งสภาพจิตใจและสภาพร่างกายที่ต้องฟิตพร้อมมากกว่าเดิมครับ หลายองค์ประกอบที่ต้องพิจารณาจากทั้งตัวนักมวย และก็ทีมงานผู้ฝึกสอนครับ ตอนนี้แฮกเกอร์ตี้อยู่ช่วงร่างกายที่เต็มเวทแข็งแกร่งครับ เขาอาจประเมินอยู่ก็ได้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าใช่เลยครับ ให้น้องโอแก้มือก่อนครับ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาแชมป์กลับมาได้สบายครับฝรั่งมีแค่หมัดครับท่านต่อมาบอกว่าตามจริงแฮกเกอร์ตี้ต้องผ่านไฟอีกหลายไฟครับ กว่าจะมาถึงน้องโอ มาแบบนี้ใครขึ้นมาชิงก็ได้ มันง่ายไปไหมครับ ไม่สมกับที่เขาป้องกันแชมป์มาเจ็ดไฟติดเลยครับ ท่านต่อมาบอกว่าจริงๆอยู่ข้างน้องโอนะครับ แต่กีฬามีสองอย่างนี้ หนึ่ง คนที่กำลังขึ้น top form ครับ สอง ผู้ที่อ่อนแอโรยไปตามกาลเวลาเมื่อมาเจอกันแน่นอนครับ เวลานี้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้เปรียบแล้ว อย่างใหม่เมื่อก่อนน้องโอก็เก่งสุดๆครับท่านต่อมาบอกว่าถ้าเกิดน้องโอยังชกมวย และยังไม่เลิกชกมวยนะครับ ผมคิดว่าแฟนมวยชาวไทยทุกท่าน คงคิดเหมือนกันกับผมว่าไม่น้อยนะครับ คนแรกที่เขาชก ครั้งแรกที่เขาป้องกันแชมป์ควรจะให้น้องโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตามครับ นอกเสียจากต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะปล่อยผ่านไปก่อนครับ สุดท้ายท้ายสุดผมจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจน้อยๆให้น้องโอครับ และนักมวยชาวไทยทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ร่างกายแข็งแรงสมหวังกับทุกสิ่งที่วาดไว้นะครับ สู้ๆครับผมน้องโอ ท่านต่อมาบอกว่าเอาเลยครับ จะไปรออะไรครับ เอาคืนได้แล้วฝากไว้นานเดี๋ยวมันจะเหลิงครับ เก่งอยู่คนเดียวเนี่ยครับ ปล่อยเลทไปให้ตึงๆก่อนครับ คอยรวบทีเดียวเลยครับหยอกนะครับผม ท่านต่อมาบอกว่าจริงครับ สมควรให้น้องโอได้พิสูจน์อีกครั้งครับ อย่างน้อยถ้าชัยชนะแฮกเกอร์ตี้จะได้ไม่ประมาทมวยไทยครับ อีกอย่างเป็นการพยายามเอาแชมป์กลับมาให้ได้ครับ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์หนึ่งของน้องโอครับ เคยแต่ป้องกันแชมป์รอบนี้ไปเอาแชมป์กลับมาครับ ลองดูครับน้องโอครับโอ้โหครับก็เป็นสีสันครับของบทความคิดเห็นของแฟนมวยชาวไทยครับที่เห็นต่อการรีแมตช์ของน้องโอและก็โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับว่าความเหมาะสมมีมากน้อยเพียงใดครับผมก็ถือว่าสุดยอดครับทุกความคิดเห็นครับทั้งนี้เองครับก็รอรุ้นให้น้องโอครับหายจากป่วยแล้วก็ไปบวชเรียบร้อยครับก็กลับมาเรียบร้อยครับทำหน้าที่ต่อครับก็รอลุ้นให้น้องโอครับฟิตร่างกายครับรอโอกาสดีๆเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นการเคาะสนิมหนึ่งไฟถึงสองไฟแล้วค่อยขึ้นชิงก็ไม่สายเกินไปครับเพราะชาวไทยรอเชียร์น้องอูอยู่ครับราชันฆ่าไม่ตายคือเบอร์หนึ่งครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องโอครับตอนท้ายนี้ครับขอให้น้องโอสู้ต่อไปพวกเรารอเชียร์น้องโอครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนครับเวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนแค่นี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ